กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
เสียงอ่านหนังสือพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา รวบรวมจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์อาณัติชัย เหลืองอมรชัย จัดทำโดยกลุ่มกัลยาณมิตรบุญ พุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา เล่มที่หนึ่ง พรรษาที่ห้า ตอนที่หก
โปรดโปตลิยคหบดี ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ยังประทับที่อาปนนิคม มีเรื่องราวของคหบดีชื่อโปตลิยะ จากมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส โปตลิยสูตร โปตลิยคหบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกด้วยคำว่าคหบดี โปตลิยคหบดีน้อยใจว่าพระสมณโคดมตรัสเรียกเขาว่าคหบดีจึงนิ่งเสีย แล้วกล่าวว่าการงานทั้งปวงเขาได้ห้ามเสียแล้ว โวหารทั้งปวงก็ได้ตัดขาดแล้ว ทรัพย์ ข้าวเปลือก เงินทองทั้งหมดเขามอบเป็นมรดกแก่บุตรทั้งหลาย ขยายความ โปตลิยคหบดีเข้าใจว่าพระพุทธองค์ผู้ทรงมีพระพุทธญาณย่อมทรงรู้ว่าเขาแตกต่างจากคหบดีทั่วไป คือเป็นผู้แต่งกายแบบคหบดี แต่ได้สละทรัพย์สมบัติให้ลูกหลาน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการเรือนแบบฆราวาสแล้ว จึงน่าจะทรงชมเชยเขาว่ามีธรรมอันสูง เป็นผู้สละแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสอธิบายถึงธรรมที่เป็นไปเพื่อตัดขาดโวหารในวินัยของพระอริยะแปดประการคือ ปาณาติบาต พึงละได้เพราะอาศัยการไม่ฆ่า อทินนาทาน พึงละได้ เพราะอาศัยการถือเอาแต่ของที่เขาให้ มุสาวาท พึงละได้เพราะอาศัยวาจาสัตย์ ปิสุนาวาจา พึงละได้เพราะอาศัยวาจาไม่ส่อเสียด ความโลภคือความกำหนัดยินดี พึงละได้เพราะอาศัยความไม่โลภ คือความไม่กำหนัดยินดี การนินทาและการประทุษร้ายพึงละได้เพราะอาศัยการไม่นินทาและการไม่ประทุษร้าย ความโกรธแค้นพึงละได้เพราะอาศัยความไม่โกรธแค้น การดูหมิ่นท่านพึงละได้เพราะอาศัยความไม่ดูหมิ่นท่าน พระบรมศาสดาตรัสต่อว่าคหบดีแค่เพียงเท่านี้ จะได้ชื่อว่าเป็นการตัดขาดโวหารทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างโดยประการทั้งปวงในวินัยของพระอริยะหามิได้ โปตลิยคหบดีจึงทูลขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมการตัดขาดโวหารทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างโดยประการทั้งปวงในวินัยของพระอริยะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงอุปมาโทษของกามเจ็ดข้อ สรุปดังนี้ว่า กามนั้นมีโทษมาก อุปมาเหมือน หนึ่ง ท่อนกระดูกติดเลือด ธรรมชาติของตัณหาในกามนั้นย่อมไม่อิ่ม มีความโหยหาอยู่ร่ำไป เปรียบเหมือนเลียกระดูกเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มท้องเสียที สอง ชิ้นเนื้อที่ถูกฝูงนกแร้ง นกตะกรุม นกเหยี่ยว แย่งตีจิกกินกันอยู่ เพราะวัตถุกามเป็นที่แก่งแย่งกันของพวกพาลชน โจรภัย และการทะเลาะวิวาทกัน ก็มีมูลจากแย่งสิ่งอันต้องใจเป็นส่วนมาก สาม คบเพลิงหญ้าอันไฟติดทั่วแล้วเดินทวนลมไป ถึงแม้ไฟยังไม่ลามติดตัวผู้ถือคบไฟนั้น แต่ไอความร้อนก็พัดใกล้เข้าหาตัวผู้ถือ สี่ หลุมถ่านเพลิง เพราะทำความเร่าร้อนมาก สังสารวัฏอันเป็นทุกข์ย่อมเป็นไปสำหรับผู้ที่ยังติดใจในกาม ห้า ความฝัน เพราะหาสาระจีรังยั่งยืนมิได้ สังขารธรรมมีสภาพเป็นไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ยึดถือผูกพันมากก็เป็นทุกข์ หก ยืมสมบัติมาแล้วถูกทวงคืน เพราะอยู่ได้ชั่วคราว การเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏจากภพนี้สู่ภพนั้น เมื่อเกิดใหม่ในภพต่างๆ ก็ได้รับวิบากดีชั่วซับซ้อนที่จะส่งมาใหม่ เจ็ด ปีนเก็บผลไม้บนต้น แล้วถูกคนฟัน ต้นไม้จะตกลงมา เพราะภัยแห่งสังสารวัฏอย่างหนึ่ง คือทุกข์เนื่องจากถูกเบียดเบียนจากคนพาล เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุปมาโทษของกามเจ็ดข้อแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงวิชชาสาม อันมีอาสวะขยญาณ ทำลายกิเลสอาสวะ ทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติในที่สุด ซึ่งเป็นผลของการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด มีศีลบริสุทธิ์ มีความเห็นถูกต้อง ดำริออกจากกาม เจริญสติ เจริญสัมมาสมาธิ เป็นต้นนั่นเอง การปฏิบัติจนบรรลุเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ ทำลายกิเลสอาสวะทั้งปวง หมดสิ้นแล้ว คือการตัดขาดโวหารทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยประการทั้งปวง ในวินัยของพระอริยะ โปตลิยคหบดีกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า เขายังห่างไกลจากการตัดโวหารของพระอริยะ และยังมีความเห็นผิดตามลัทธิเดียรถีย์อยู่ บัดนี้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมจนเขาเกิดความเข้าใจ และเกิดศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างยิ่ง ทูลขอเป็นอุบาสกผู้ถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป การประพฤติตนเยี่ยงนักบวช สละทรัพย์มรดก ทำการงานเพื่ออาหารและเครื่องนุ่งห่มเท่านั้น ไม่ได้ปรารถนาสะสมเงินทอง แต่ยังไม่ได้ตั้งอยู่ในศีล สมาธิ ปัญญาอันบริสุทธิ์ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการสละความผูกพันทั้งหลาย การเว้นจากทุจริตทั้งทางกาย วาจา ใจ เห็นโทษของกาม ดำเนินตามอริยมรรคมีองค์แปด อันมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะเป็นต้น จึงจะเป็นการสละเวรภัย สละความผูกพันทั้งหลายอย่างแท้จริง และเป็นประโยชน์สูงสุด คือถึงความดับทุกข์ทั้งปวงได้ โปรดโลชะมลกษัตริย์ พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณอาปนนิคม ถึงกาลสมควรแล้ว เสด็จจาริกต่อไปทางนครกุสินารา พร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ ในพระวินัยปิฎกเล่มห้า มหาวรรค ภาคสอง เล่าว่า พวกมลกษัตริย์ชาวพระนครกุสินารา ได้จัดการต้อนรับเสด็จพระผู้มีพระภาคอย่างยิ่งใหญ่ โลชะมลกษัตริย์ก็มารับเสด็จพระผู้มีพระภาค จากนั้นก็เสด็จเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่พัก ทรงอภิวาทแล้วประทับยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท่านพระอานนท์ได้กล่าวชมการต้อนรับครั้งนี้ โลชะมัลลกษัตริย์ตรัสว่าท่านไม่ได้ทำเพราะศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พวกญาติต่างหากได้ตั้งกติกาไว้ว่า ผู้ใดไม่ต้อนรับเสด็จพระผู้มีพระภาค จะต้องถูกปรับสินไหมเป็นเงินห้าร้อยกษาปณ์ ท่านได้ต้อนรับเสด็จพระผู้มีพระภาคเช่นนี้ เพราะกลัวพวกญาติปรับสินไหม ท่านพระอานนท์ปรารถนาจะช่วยโรชมัลลกษัตริย์ ผู้ยังไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ให้มีศรัทธา จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา เพื่อหาทางทำให้โรชมัลลกษัตริย์เลื่อมใสในพระธรรมวินัย พระผู้มีพระภาคทรงแผ่เมตตาจิตไปยังโรชมัลลกษัตริย์ แล้วเสด็จเข้าพระวิหาร โลชมัลลกษัตริย์ได้รับกระแสพระเมตตาจิตจากพระผู้มีพระภาค ได้เที่ยวออกเดินตามหาพระพุทธองค์ทั่วทุกแห่ง ดุจโคแม่ลูกอ่อน ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ไหน เพราะใครจะเฝ้าพระพุทธองค์ ภิกษุทั้งหลายบอกท่านโลชะมัลลกษัตริย์ว่า พระวิหารนั่นปิดประตูเสียแล้ว ขอท่านโปรดสงบเสียง เสด็จเข้าไปทางพระวิหารนั้น ค่อยๆย่องเข้าไปที่หน้ามุข กระแอมแล้วเคาะประตูเถิด พระผู้มีพระภาคจะทรงเปิดรับท่าน พระผู้มีพระภาคทรงเปิดประตูรับโรชมัลลกษัตริย์ ทรงแสดงอนุปุพพิกถา ทรงทราบว่า โลชมัลลกษัตริย์มีจิตเบา มีจิตอ่อน มีจิตปราศจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบาน มีจิตผ่องใส แล้วจึงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้บังเกิดแก่โลชะมัลลกษัตริย์ ณ สถานที่ประทับนั้นเอง ท่านโรชะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ขอพระพุทธองค์ และเหล่าภิกษุ โปรดรับจีวรบิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ของข้าพระพุทธเจ้าผู้เดียว ขยายความ โลชะมัลลกษัตริย์ยังไม่บรรลุอริยผลเบื้องสูง จึงยังมีความคิดเช่นนี้ แต่ทั้งนี้ท่านไม่ได้หวังการถวายเพื่อหวังวิบากเป็นลาภสมบัติ ท่านปรารถนาถวายเพื่อบูชาคุณพระรัตนตรัยอันสูงสุด เพราะโลชะมัลลกษัตริย์กำลังเกิดศรัทธาอย่างยิ่ง แต่ภายหลังเมื่อฟังเหตุผลจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ท่านก็คลายจากความคิดนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรโรชะ ภิกษุทั้งหลายจะรับปัจจัยของเธอและของคนอื่นโดยถ้วนหน้ากัน โรชะมัลลกษัตริย์จึงต้องรอลำดับที่จะถวาย ระหว่างนั้นได้เข้าไปดูโรงอาหาร สำรวจแล้วพบว่า ไม่มีผักสด และของขบฉันที่ทำด้วยแป้ง จึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ เพื่อทูลขอพุทธานุญาตถวายผักสด และของขบฉันต่างๆที่ทำด้วยแป้ง ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น พระพุทธองค์ทรงอนุญาตผักสด และของขบฉันที่ทำด้วยแป้งทุกชนิด
สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา